ทีนี้ก็มาคุยถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมกันหน่อยท่านผู้ฟัง เรื่องเกิดขึ้นเพราะแมวคุณถนอมตาย ชื่อนางขาวอ่า โดนรถยนต์ทับที่หน้าบ้านแกนั่นแหละ อย่าสงสัยเลยว่าทำไมแมวโดนรถทับได้ทั้งๆที่รู้ นะครับแมวเนี่ยมักจะมีความว่องไวปราดเปรียวอยู่เสมอที่เขาเรียกแมวเก้าชีวิต เหตุสำคัญที่ทำให้นางขาวล้มหายตายจากก็เพราะว่าความแก่ชราของมันเนี่ย ตาก็ไม่ค่อยดีมันก็เลยพลาดโดนรถทับ ตาย ไม่ต้องถามว่าคุณถนอมนี่จะเสียอกเสียใจมากน้อยขนาดไหน เพราะอยู่กันมานานยังก็ว่าเป็นญาติกันไปเสียแล้ว คนที่ขับรถทับนางขาวเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนก็คนแถวบ้านนั่นแหละแต่เขาไม่ยอมรับเราว่าขับรถชนแล้วก็ทับมันตาย แต่ว่ามีคนใกล้บ้านเขาเห็นพอดีเขามากระซิบบอก คน ที่ว่าทับแมวตายคนนี้อายุกลางคนและผู้ชาย แต่ยังชอบขับรถเร็วไม่เจียมสังขารไม่ใช่วัยรุ่นสักหน่อยซิ่งตลอด หลังจากที่ไปถามเขาว่าเขาขับรถทับนางขาวตายเหรอตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่พูดกับคุณถนอมเลย ซึ่งแต่ก่อนนั้น ก็เจอกันก็ทักทายดีเขาคงไม่พอใจที่ไปถามเขาอย่างนั้น ก็เป็นอันว่าเขาก็ไม่มองหน้าคุณถนอมมาตั้งแต่นั้น คุณถนอมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเป็นความผิดเป็นที่เขาเองก็มาถามแค่ถามเท่านั้นนะว่ามันเป็นความจริงแค่ไหนที่เขาขับรถทับแมวตาย เขาไม่ยอมรับก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่เดินกลับบ้าน ส่วนเขาจะคิดว่าคุณถนอมไปใส่ร้ายเขาก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเขาทำจริงก็คือเขาเขาได้ทำกรรมเอาไว้กับแมวแล้ว ก็เคยได้ยินคนแก่ๆมักจะพูดกันว่าถ้าใครสักคนไปฆ่าแมวเข้าสักตัวนี่จะมีบาปกรรมเท่ากับลงมือฆ่าเณรรูปหนึ่งเลยทีเดียวนี่เขาว่ากันมาตั้งแต่ไหนๆแล้วจะเท็จจริงเป็นประการใดก็ไม่อาจจะรู้ได้ ในช่วงที่นางขาวตาย ปรากฏว่ามีแมวอีกตัวไอ้ดำหางขอดมาอยู่ที่บ้าน จริงๆแล้วก่อนหน้านะไอ้ดำตัวนี้แหละมันมักจะมากินข้าวที่นางขาวกินเหลือทิ้งเอาไว้อยู่สองสามครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนนั้นเป็นแมวใคร บ้านช่องมันอยู่ที่ไหน แต่พอนางขาวประสบโชคร้ายไอ้ดำก็เลยเข้ามาแทนที่ มันน่าสงสารตอนนั้นมันผอมไม่สวยไม่งามอะไรหรอก คุณถนอมว่าให้ข้าวมันกินมันก็กิน ทีแรกมันก็คงระแวงระแวงอยู่แต่ตอนหลังก็เลิกระแวง มันกินข้าวแล้วก็หายตัวไปไม่รู้ไปไหนแต่พอได้เวลาอาหารละมาเชียวอ่ากลับมา ที่บ้านนั้นไม่มีแมวอยู่อีกแล้วในตอนหลังมันก็เลยมาอยู่ อ่า กินแล้วก็อยู่ที่บ้านเลยนอนเล่นอยู่บนหลังคาห้องครัวพึ่งแดดอยู่นั่นแหละบางทีก็นอนข้างบันไดพอเรียกมันก็มา นานวันเขาก็เกิดความคุ้นเคยกันมันก็กล้าเข้ามาเคล้ามาเคลียเคล้าแข้งเคล้าขาอย่างน่ารักน่าใคร่ มันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นขนก็เป็นมันสวยแล้วที่สำคัญมันแสดงความเป็นแมวแสนรู้ออกมาทีละน้อย เวลาที่คุณถนอมไปคุยบ้านข้างๆมันก็จะตามไปด้วย มันตามไปแล้วถ้าหากว่าคุณถนอมนั่งคุยก็นอนลงข้างๆนอนเงียบเหมือนกับรอคอยอยู่ถ้าไม่กลับมันก็ยังไม่กลับอาจจะนอนอยู่ข้างๆอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าคุณถนอมนั่งนานๆไม่ยอมกลับสักทีมันก็จะเริ่มเอาขามาสะกิดตะกุยแล้วก็มองหน้าเหมือนกับบอกว่ากลับเถอะ กลับบ้านเถอะอ่าชวนกลับบ้าน ถ้ายังไม่กลับมันก็จะตะกุยสะกิดอยู่นั่นแหละอ่า ทำหลายครั้งหลายหนบางทีคุณถนอมก็ลองแกล้งไม่สนใจมันก็จะตะกุยจนกว่าจะลุกเดินกลับบ้านนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ออกจากบ้านขึ้นรถไปธุระ หรือไปหาหมอไปซื้อของ มันก็จะตามมาส่งที่รถนะคุณถนอมก็กลัวว่า รถจะทับมันเข้านะแต่มันฉลาด พอคุณถนอมปิดประตูรถแล้วมันก็ออกห่างไปนั่งมองดูอยู่ที่หน้าบันไดไม่ไม่เข้าใกล้รถอ่ะ แล้วก็ราวกับว่าระหว่างที่คุณถนอมไปข้างนอกนั้นมันจะไม่ได้ไปที่ไหนเลยเพราะว่าพอกลับมาจะเห็นมันนั่งอยู่ที่หน้าบันไดหน้าบ้านอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนกับตอนที่คุณถนอมออกจากบ้านไป แล้วพอมันเห็นคุณถนอมกลับมามันก็จะดีใจมากลงจากรถมันก็จะเข้ามานอนหงายเกลือกไปกลิ้งมา อ่าทำท่าทำทางเหมือนกับมันดีใจเหลือเกินที่เห็นคุณถนอมกลับมาบ้าน มันเข้ามาเคล้าแข้งขาแล้วจะไม่ให้คุณถนอมรักมันได้ยังไงอ่าพูดไปแล้วเนี่ยนางขาวตัวที่ตายไปยังไม่เคยทำถึงขนาดนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่านางขาวไม่ดีนะมันเป็นแมวที่ดีเป็นแมวที่น่ารักเป็นเพื่อนที่เหมือนญาติคนหนึ่งเลยทีเดียวละอ่า คุณถนอมไม่เคยลืมมันได้เลย อยู่ต่อมาไอ้ดำนี่ก็มีพฤติกรรมแปลกใหม่นั่นก็คือถ้าคืนไหนเขาไปจับหนูได้สักตัวเขาก็จะเอามาให้ดู แต่มันไม่ใช่ว่าจะไปจับหนูมาตอนกลางวันนะหนูมันจะออกหากินกลางคืนไอ้ดำก็จะจับหนูได้ในตอนกลางคืนนั่นแหละถ้าจับได้ก็จะเอามาอวด แต่บางคืนนั้นมันไม่ใช่หัวค่ำนี่ตอนที่จับหนูมาได้บางทีตีหนึ่งตีสอง มันจะมาตะกายประตูแกรกแกรกแล้วก็ส่งเสียงร้องเหมือนกับเรียกอยู่หน้าประตูนะ ถ้าไม่ออกไปมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนะทั้งร้องเรียกทั้งตะกุยประตูห้องนอน พอออกมาดูเสร็จแล้วก็ทีนี้ถึงจะเลิกทำ มันจะคาบหนูตายเข้ามาในบ้านคุณ ถนอมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันให้รู้เรื่องได้เนี่ยมันยากตรงนี้ก็ต้องปล่อยมันไป ไอ้ดำนี่กลายเป็นสมาชิกในครอบครัวไปแล้วแล้วก็จริงๆแล้วที่บ้านคุณถนอมก็ไม่มีใครอื่น นอกจากแกกับไอ้ดำแล้วก็ลูกสองคน แต่งงานแล้ว ลูกก็แต่งงานแล้วแยกตัวไปอยู่ครอบครัวส่วนสามีก็หย่าขาดกันไปแล้ว ไอ้ดำก็เลยเป็นเพื่อนได้สนิทมาแทนที่นางขาวได้อ่าพอเหมาะพอเจาะกับช่วงเวลาที่นางขาวตายไป ไอ้ดำอยู่กับคุณถนอมมาได้ปีกับสามเดือนใครจะนึกบ้างว่ามันจะเกิดเหตุไม่ดีไม่งามขึ้นมา คุณถนอมไม่เคยคิดถึงเรื่องไม่ดีเหล่านี้มันก็คงเหมือนกับที่ประสบกับนางขาว ซึ่งก็ไม่เคยนึกฝันเหมือนกัน จริงๆแล้วก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนางขาวมันก็แก่แล้ว อ่าแล้ววันหนึ่งมันก็ต้องจากไป แต่ว่าไม่เคยนึกว่ามันจะต้องจากไปเพราะอุบัติเหตุก็นึกว่ามันจะป่วยตาย ไอ้ดำหางขอดนี่ก็เหมือนกันใครบ้างจะนึกว่ามันจะต้องจากไปเพราะเรื่องไม่คาดฝัน คุณถนอมน่ารักแมวชอบแมวแต่ก็ใช่ว่าทุกคนในละแวกนั้นจะชอบแมวไปซะทุกคน คนที่ไม่ชอบก็มี บ้านติดกันเนี่ยตัวดีทีเดียวตาแก่อายุเจ็ดสิบแล้วแต่ห่างวัด แกไม่ชอบแมวไม่ชอบไอ้ดำแกหาว่าไปฉี่รถบ้านแกแกกว้างมันทุกทีที่เห็นมันเข้าไปในบ้าน คุณถนอมว่าสงสารมันก็ไปขอร้องแกบอกว่าอย่าไปทำอะไรมันเลยมันเป็นแมว มันไม่รู้เรื่องหรอกสงสารมันเถอะแกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ วันหนึ่งไอ้ดำนี่หายตัวไปไม่กลับมาบ้านหาอยู่ทั้งวันก็หาไม่เจอ จนคนแถวบ้านได้กลิ่นเหม็นในป่าละเมาะข้างบ้านไปดู ก็ได้เห็นว่าไอ้ดำเนี่ยกลายเป็นศพไปแล้ว ตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรล่ะเข้าใจว่ามันจะตายเพราะยาเบื่อ เพื่อนบ้านของคุณถนอมก็มีความเห็นแบบเดียวกันนะว่าใครสักคนคงจะต้องเอายาเบื่อมาให้มันกิน ไอ้ที่คุณถนอมสงสัยก็คือตาแก่คนนั้นน่ะเห็นแกลับลับล่อล่ออยู่ข้างรั้วบ้านก่อนที่ไอ้ดำจะหายไปแต่ไม่กล้าถามแกกลัวจะมีปัญหากันอีก ทีนี้คุณถนอมหมดเพื่อนซะแล้วนางขาวก็ตายไอ้ดำหางขอดก็ตายก็เลยหมดกันเลย คนไหนทำกรรมคนนั้นก็จะได้รับกรรมตามสนองคุณถนอมมีความเชื่ออย่างนั้น แล้วก็รู้สึกมันจะจริงซะด้วยตาแก่เจ็ดสิบใจร้ายคนนั้นแหละอยู่ๆแกก็ตาย ตายเพราะกินขนมเข่งตอนตรุษจีนนะขนมเข่งมันลงไปติดหลอดลมแกทำให้แกตาเหลือกตาค้างตายอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ไอ้ดำตายไปเพียงสี่เดือนเท่านั้นเอง เออไอ้ที่คนเขาว่าฆ่าแมวเหมือนฆ่าเณรนะคงจะจริง แล้วอยู่ต่อมาอีกราวๆปีกว่าคนที่ขับรถทับนางขาวตายนั่นก็เหมือนกันขับรถกลับจากทำงานติดไฟแดง อยู่ๆก็มีรถพุ่งมาชน แต่ก็นับว่าโชคดีที่ไม่ถึงก็ต้องเสียชีวิตไม่ตายแต่ว่าพิการ คนเขาบอกตายซะยังดีกว่าถ้าพิการแบบนั้นนะ อุบัติเหตุนั้นทำให้เขาขาเสียไปข้างหนึ่ง ข้างซ้ายใช้การไม่ได้ต้องอาศัยไม้ค้ำยันกระย่องกระแย่งขโยกขยเยกไป คุณถนอมไม่อยากจะทึกทักเอาว่าเขาได้รับกรรมนักหรอกแต่ว่าเหตุการณ์มันชวนให้คิดไปอย่างนั้น เพื่อนบ้านคนที่บอกคุณถนอมว่าเห็นเขาขับรถชนนางขาวตายก็กระซิบกระซาบกับคุณถนอมบอกนั่นไงเห็นไหมกรรมตามสนองแล้ว คุณถนอมก็ได้แต่พยักหน้าไม่อยากจะซ้ำเติมเขาเกรงจะมีบาปติดตัวเพิ่มมากขึ้นกรรมมีจริงหรือไม่จริงนะครับเท่าที่เล่าให้ฟังเรื่องนี้ก็คงจะพอตัดสินใจว่าจะเชื่อได้หรือว่าไม่ได้ คุณมงคลเล่าให้ฟังว่าแกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง คนนี้ก็แปลกๆอยู่ บางครั้งก็ดูเป็นคนคิดมากบางครั้งก็ดูว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยจะยึดถืออะไรทั้งนั้น ทีแรกที่เจอกับเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดค่อยจา อ่าเขาชื่อนายสมเด็จ ไม่ค่อยพูดค่อยจาทำงานด้วยกันที่โรงงานแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองเข้าทำงานพร้อมกัน แต่เขาทำอยู่ได้ราวๆสามเดือนเขาก็หายหน้าไป ตอนหลังก็มาเจอเขาอีกอย่างบังเอิญหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเกือบสามสิบปี ก็แน่นอนละเขาเปลี่ยนไปมากผม งอกขาวเกือบจะหมดหัวเหมือนเหมือนกัน แต่ก็ยังจำกันได้ อ่า เขาเป็นฝ่าย จำคุณมงคลได้ก่อนซะด้วยซ้ำ นายสมเด็จเล่าว่าชีวิตเขามันลุ่มลุ่มดอนดอนเคยคิดฆ่าตัวตายเขาซื้อปืนมากระบอกหนึ่งตั้งใจจะยิงตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่แล้วก็เปลี่ยนใจใหม่ไม่ปลิดชีวิตตัวเองด้วยปืนแล้วเกิดกลัวขึ้นมาว่าจะไม่ตายไปเดี๋ยวนั้นมันจะทรมานมาก คืนนั้นเขาปีนเข้าไปบนราวสะพานพระปิ่นเกล้า ตั้งใจแล้วว่าจะพุ่งตัวลงไปแล้วจมดิ่งเลยไม่ต้องโผล่อย่างนี้ตายแน่ไม่เจ็บปวดด้วยตายเย็นสบายดี ที่เขาเกิดความคิดนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเคยเห็นพวกวัยรุ่นกระโดดน้ำเล่นที่สะพานนี้แหละช่วงสงกรานต์ ตอนกลางคืนที่เขาบังเอิญไปแถวๆนั้น เขาก็ปีนขึ้นไปบนราวสะพานตอนดึกคืนนั้นกำลังจะพุ่งตัวลงไปอ่า เล่าแล้วมันก็เหมือนกับเรื่องโกหกเขาว่านะ อ่าเพราะว่าในระหว่างนั้นเกิดมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเกาะขาแบมือขอตังกินข้าว มันทำให้เขาสะดุ้งแล้วก็เกิดโมโหขึ้นมาดื้อๆเขาก็ด่าเด็กขโมงโฉงเฉงที่ด่านั้นเขาบอกว่าเกิดกลัวจะพลัดตกลงไปจากราวสะพานเดี๋ยวนั้นไอ้ความอยากตายมันหดหายไปทางไหนไม่รู้กลัวจะตกสะพานขึ้นมาแทน เสร็จแล้วเขาก็รีบลงมาจากราวสะพานให้เงินเด็กผู้หญิงคนนั้นหมดกระเป๋าเลย ตอนนั้นเขาชักไม่อยากจะตายซะแล้ว เขาก็มองเด็กผู้หญิงคนนั้นอย่างจริงจังก็เห็นว่าเอ๊ะ เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กผู้หญิงแล้วนี่นะแต่เป็นเด็กสาวแล้วอ่ะ มันก็เกิดบางอย่างขึ้นมาในจิตใจของเขา จะไปตายทำไมอะไรนะนะเออเขาแวบขึ้นมาจะตายไม่ได้โลกนี้มันยังไม่ได้มืดมนหมดสิ้นหนทางแห่งความสุขไปซะทุกอย่างหรอก เขาก็พาเด็กไปกินข้าวต้มที่ร้านแถวแถวตีนสะพาน แล้วก็คุยกันเด็กเล่าว่ามาจากต่างจังหวัดอายุสิบห้าแล้ว ทำบัตรเรียบร้อยที่ต้องเข้ากรุงเทพก็เพราะพ่อเลี้ยงมันปล้ำทนไม่ไหวตั้งใจจะมาตามหาพ่อ พ่อกับแม่เลิกกันนานแล้ว รู้ว่าพ่อมาทำงานแถวสะพานพระปิ่นเกล้าตอนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร ก่อนโน้นเคยเป็นพนักงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าตามหายังไงก็ไม่เจอ ที่อยู่ก็ไม่มีที่นอนก็ไม่มีเงินก็หมด เขารู้อย่างนั้นก็เลยชวนไปอยู่ห้องพักด้วยกันนะ แล้วหลังจากนั้นนายสมเด็จก็เลยพบว่าจริงๆแล้วโลกนี้ยังน่าอยู่ต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เขากับเด็กสาวคนนั้นก็รักกันดีมีความสุขแม้ว่าอายุจะห่างกันตั้งมากมายก่ายกองก็ตาม นายสมเด็จคนนี้ล้มเหลวหลายเรื่องการงานความรักเมียเขานอกใจแต่เขาไม่มีลูกกับเมียคนนั้น อ่า พ่อแม่ของเขาไม่มีละตายหมดแม่กินยาตาย พ่อให้กินแล้วก็พ่อก็ยิงตัวตายตาม สาเหตุว่าพ่อหึงหวงแม่ระแวงคิดมากว่าแม่จะเอาใจออกห่าง เพราะแม่เป็นคนสวยสมัยนั้นแม่ทำงานเป็นแคชเชียร์ห้องอาหาร แม่ตายอายุสามสิบสองพ่อสามสิบห้า พ่อทำงานเซลแมนบางครั้งออกต่างจังหวัดตายกันอยู่ในบ้านเช่านั่นแหละ ในช่วงที่เกิดปัญหานั้นเขาอายุได้ สามสี่ ขวบไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรอก แม่ส่งเขาไปอยู่กับยายที่จังหวัดจันทบุรีเพราะไม่มีเวลาจะเลี้ยงดูต้องทำงานกันทั้งสองคน หลังจากพ่อแม่ตายเขาก็อยู่กับยายได้เรียนหนังสือ มีความรู้สึกว้าเหวมาโดยตลอด คงจะเป็นอย่างนี้นี่แหละ เขาเลยเป็นคนที่บางครั้งก็ดูมันจะเข้าใจยากเพราะว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ อ่า เขาก็เล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ฟัง เรื่องที่เขากับเมียไปดูคนเขาตกปลากัน วันนั้นอยู่กันที่ริมบึงในหมู่บ้านมีคนตกปลากันอยู่หลายคน กำลังพูดถึงเรื่องตกปลา อ่า เล่าเรื่องของตัวเองว่าตกได้ปลาตัวโตๆ เขาก็เล่าให้เมียฟังเขาบอกว่าพี่เองก็เคยตกปลา อ่ะเมียก็บอกเมื่อไหร่ไม่เห็นตกเลย นานมาแล้วตอนอยู่บ้านนอกโน่นอ๋อเขาบอกเมียว่าวันหลังจะมาตกปลากันที่นี่ แต่ว่าเธอพูดว่าคนท้องนะโบราณก็ห้ามตกปลาลูกเกิดมาจะปากแหว่งว่างั้นเขาเองก็เคยได้ยินมาเช่นนั้นเหมือนกันแต่ไม่เคยเชื่อแต่เมียก็เล่าให้ฟังเคยมีตัวอย่างมาแล้ว เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งปากแหว่งเพื่อนเพื่อนล้อ อ่าเรียกอีแหว่งอีแหว่ง ยายเล่าให้ฟังว่าแม่ของ อีแหว่งเนี่ยตกปลาตอนที่ท้องอ่าแหว่งยากจน มีผัวขี้เมา ทำงานโรงสีได้เงินมาหลังจากใช้หนี้แล้วก็กินเหล้า แหว่งมีพี่น้องสี่คนแม่ไม่มีอาชีพมาหาปลาเลี้ยงลูก แหว่งเป็นลูกคนสุดท้องลูกคนอื่นๆคนหนึ่งเป็นพี่ชายของแหว่งก็ขาเป๋ อ่า ยายบอกว่าที่พี่ชายของแหว่งขาเป๋นั้นเป็นเพราะเวลาของแม่ของแหว่งตกปลานะบางครั้งก็ใช้เหยื่อปูนิ่ม แต่ต้องหักขาปูไปเกี่ยวเบ็ด อ่าเป็นเหยื่อตกปลา ก็เลยทำให้ออกลูกมาเป็นคนขาเป๋ตั้งแต่กำเนิด แม่ของแหว่งนั่น ทำด้วยความจำเป็นแต่ก็ยังมีกรรมทำให้ลูกต้องเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็เล่าว่าเขาเคยได้ยินตาแก่คนหนึ่งพูดว่าคนตกปลาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาไปกิน บางคนเห็นแก่ความสนุกมีงานทำมีเงินเดือนไม่ต้องตกปลา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปตกปลาอีก คนที่ตกปลาล่าสัตว์เพื่อเห็นแก่ความสนุกนะมีเยอะเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าเกมกีฬาหาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น มนุษย์เนี่ยมันเห็นแก่ตัวมาก สัตว์ไม่เคยทำอย่างนั้นเลยมันล่าเพื่อเป็นอาหารเท่านั้นน่ะ คนนี่พลิกลิ้นพูดได้ว่ามันเป็นเกมกีฬาเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าคนเป็นผู้กำหนดเนี่ยพูดเสียใหม่ว่าการรังแกสัตว์เป็นเรื่องที่สมควรนะว่าอย่างนั้นน่ะ ถามสัตว์มันดูบ้างหรือเปล่าคิดบ้างหรือเปล่าว่าสัตว์มันรู้สึกยังไงสนุกด้วยหรือเปล่าอ่า แล้วเขาก็พูดว่าอย่างแม่ของแหว่งเนี่ยเวรกรรมน่าจะยกเว้นนะอ่าแต่ว่าเวรกรรมไม่เคยยกเว้นให้ใคร เสร็จแล้วเขาก็ยังเล่าแถมอีกเรื่องว่า อ่า เขา เอ่อชอบ หนังสือที่มีเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางสาง มีอยู่ปีหนึ่งเขาไปเที่ยวเชียงใหม่พักโรงแรมแห่งหนึ่งอ่า เขาพักห้องสองศูนย์เก้าเขาพักกับอาแปะที่ไปด้วยกัน ห้องนั้นมีเตียงคู่เขานอนเตียงขวาอาแปะนอนเตียงซ้ายก็ดูทีวีไปเรื่อยๆใกล้จะหลับอยู่แล้วงีบๆไป เสร็จแล้วก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสาวเข้ามาในห้อง เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนเดียวมาสองคน มาแปลกซะด้วยร่างกายเปลือยเปล่าเชียว คนเตี้ยไปทางอาแปะคนสูงมาทางเตียงเขาก็หลับนอนกันแล้วในฝันก็เกิดฉุกใจคิดว่านี่มันของจริงหรือของหลอกนี่ก็เลยสะดุ้งตื่น เช้าถามอาแปะ อ่า ถามอาแปะฝันหรือเปล่าอาแปะ ก็ย้อนถามว่าฝันอะไรเขาก็เล่าให้ฟังอาแปะหน้าซีดยอมรับว่าฝันเหมือนกันเป๊ะ ต่อมาก็มาช่วยกันตีเป็นเลขหวยผู้หญิงตีเป็นห้า อ่าสองคนก็สองห้าดิ อาแปะคว้านซื้อสองห้าอ่า ทั้งอาแปะทั้งเขาคว้านซื้อสองห้ากันใหญ่อ่า ปรากฏว่าหวยออกหนึ่งศูนย์เขาเล่าแล้วก็หัวเราะชอบอกชอบใจกันเป็นการใหญ่ เออเรื่องแปลกๆ เรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยมีอีกเรื่องครับ แม่ชีกับแมววัด ที่วัดบ้านตลาดควายนี่เป็นวัดขนาดกลางมีพระจำพรรษาอยู่ประมาณสักยี่สิบรูป นอกจากพระแล้วก็ยังมีสำนักแม่ชีตั้งอยู่ทางด้านท้ายวัด ที่สำนักแม่ชีแห่งนี้มีแม่ชีพักอาศัยอยู่สิบกว่าคนแม่ชีที่อาศัยอยู่สำนักแม่ชีนี่ก็อายุระหว่าง สามสิบถึงเจ็ดสิบละ มีคนหนึ่งชื่อแม่ชีแววอายุห้าสิบแปดแล้ว แม่ชีแววพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดนครปฐม หลังจากที่แกบวชเป็นชีแล้วก็เดินทางมาอยู่ที่สำนักแม่ชีแห่งนี้ นับว่าเป็นแม่ชีรุ่นแรกๆที่เข้ามาอยู่เลยทีเดียว แต่แม่ชีแววถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ทรงศีลตรงข้ามจิตใจของแกกลับไม่ค่อยจะมีศีลมากนักอะ ในส่วนตัวของแกเนี่ยแกเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แล้วก็ชอบนินทาคนอื่นอยู่เป็นประจำเวลาทางวัดมีงานมีการอะไรทั้งพระและชีในวัดจะช่วยงานกันโครมโครม แม่ชีแววปิดประตูกุฏินอนเงียบจะไม่ยอมออกมาช่วยเหลือหยิบจับงานอะไรเลย จนกว่าจะทำเสร็จนั่นแหละถึงจะโผล่หน้าออกมาจากกุฏิ ภายในวัดแห่งนี้จะมีต้นพิกุลอยู่หลายต้นเวลาดอกพิกุลมันร่วงหล่นแม่ชีแววก็จะหาผ้าพลาสติกไปรองเอาไว้ใต้ต้นพิกุล พอดอกพิกุลร่วงมากๆแกก็จะนำเอาดอกพิกุลเหล่านี้เอามารวมๆกันแล้วก็เอาไปตากแห้งจากนั้นก็เอาไปขายให้กับร้านขายยาสมุนไพร ซึ่งดอกพิกุลแห้งนี่จะมีราคาดีมากสร้างรายได้เข้ากระเป๋าแม่ชีแววได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวละ พอแม่ชีแววเห็นคนอื่นจะทำแบบแกบ้างแกก็จะด่ากราดห้ามแม่ชีคนอื่นๆมาเก็บดอกพิกุล ราวกับว่าต้นพิกุลในวัดเนี่ยเป็นของแกเองอย่างนั้นเออ กระทั่งวันหนึ่งวันนั้นเป็นวันพระมีชาวบ้านมาทำบุญที่วัดกันเยอะ แม่ชีแววแอบเอากับข้าวดีๆที่ชาวบ้านเอามาทำบุญไปไว้ที่กุฏิตัวเองเพื่อจะเก็บเอาไว้กินคนเดียว พอนำกับข้าวกลับมาไว้เสร็จแกก็เดินออกจากกุฏิไปทำธุระ แต่พอเดินกลับขึ้นมาบนกุฏิอีกครั้งก็พบแมวตัวหนึ่งกำลังกินกับข้าวที่แกวางเอาไว้อยู่ แกหันซ้ายหันขวาเจอไม้กวาดวางอยู่ก็หยิบไม้กวาดขึ้นมาก็ใช้ด้ามไม้กวาดฟาดแมวตัวนั้นอย่างแรงจนนับครั้งไม่ถ้วน แมวตัวนั้นก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ผลสุดท้ายแมวตัวนั้นหลังหักจนพิการเดินเหินไปไหนมาไหนไม่ได้เลยทีเดียว ต่อมาไม่นานบ่ายวันหนึ่งแม่ชีแววก็นำผ้าพลาสติกไปรองพื้น เพื่อจะเก็บดอกพิกุลไปตากแห้งขาย ในขณะที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่นั้นก็มีลมพัดมาวูบหนึ่งด้วยความแรงก็ทำให้กิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่งหักลงมา ปรากฏว่ามันหักเปาะลงมาฟาดเข้าที่กลางหลังแม่ชีแววอย่างแรง จนร่างของแกเนี่ยเซถลาลงไปนอนฟุบแน่นิ่ง แม่ชีคนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปดูแล้วก็รีบวิ่งไปบอกกับหลวงพ่อเจ้าอาวาส หลวงพ่อให้คนขับรถของวัดนำแม่ชีแววไปส่งโรงพยาบาลทันที ผลจากการตรวจหมอก็บอกว่าแม่ชีแววหลังหัก กดทับเส้นประสาท และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแม่ชีแววก็เลยต้องกลายเป็นอัมพาตขยับเขยื้อนตัวไปไหนมาไหนไม่ได้อีกเลย เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นเพราะเวรกรรมที่แม่ชีแววไปตีหลังแมววัดจนหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ท่านผู้ฟังช่วยกันไตร่ตรองเอาเองกันแล้วกันนะครับ มีเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งทิโสครับทิโสพื้นเพเดิมเป็นคนภาคเหนือ แกมาได้เมียอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ปักหลักอยู่ที่นี่เลย พ่อแม่ของทางฝ่ายเมียก็มีที่นาอยู่เยอะ เมื่อทิโสมาอยู่ที่นี่พ่อแม่ฝ่ายเมียก็เลยยกที่นา ให้ทำกินห้าสิบไร่ ทิโสกับเมียก็ยึดอาชีพในการทำนาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อเข้าฤดูทำนาทิโสกับเมียจะออกไปทำนาที่กลางทุ่งฝนเพิ่งตกใหม่ๆก็ทำให้น้ำขังเจิ่งนองไปทั่วบริเวณ เหล่าบรรดานกเป็ดน้ำมันมักจะมาบินลงเล่นน้ำกันเป็นฝูงฝูง วันหนึ่งมีฝูงนกเป็ดน้ำบินเล่นลงไปเล่นน้ำในหนองน้ำใกล้ๆกับนาทิโส ในฝูงเป็ดน้ำนั้นยังมีลูกนกเป็ดน้ำที่ยังบินไม่ค่อยแข็งรวมอยู่ด้วย เมื่อทิโสเห็นอย่างนั้นก็ไล่จับลูกนกเป็ดน้ำมาได้เกือบสิบตัวแกตั้งใจว่าจะจับเอาไปเลี้ยง พอกลับไปถึงบ้านแล้วแกก็เอาลูกนกเป็ดน้ำไปขังไว้ในสุ่มไก่ แล้วก็เอาเศษข้าวเศษอาหารไปให้มันกินแต่ในความหวังดีของแกมันเหมือนกับว่าแกทำบาปไปซะอย่างนั้นแหละ เนื่องจากเศษข้าวเศษอาหารที่แกเอาไปให้ลูกนกเป็ดน้ำกินเนี่ยมันช่วยพาฝูงมดแดงมดง่ามมากันเต็มไปหมด แล้วก็กัดลูกนกเป็ดน้ำตายจนเกลี้ยงไม่มีเหลือรอดเลยแม้แต่ตัวเดียว กระทั่งต่อมาเมียทิโสเกิดตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย หน้าตาน่ารักน่าชังวันหนึ่งทิโสออกไปดูนาของตัวเองตั้งแต่เช้า ก็ปล่อยให้เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านตามลำพัง โดยวันนั้น วันนั้นนะเมียของทิโสเนี่ยนอนไขว้เปลลูกอยู่ใต้ถุนบ้านจนลูกหลับไป พอเห็นว่าลูกหลับเมียของทิโสก็ขึ้นไปบนบ้านกะว่าจะไปขนเสื้อลงมาซักสักพักก็เดินลงมาจากบ้าน แต่พอเดินไปที่ใต้ถุนบ้าน ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าลูกน้อยที่นอนอยู่ในเปลตอนแรกนั้น บัดนี้มันมีแต่ความว่างเปล่าเป็นจังหวะเดียวกับที่ทิโสกลับจากนาพอดี เมียทิโสก็เล่าให้แกฟังทิโสก็รีบออกตามหาลูกน้อยที่หายตัวไป แต่ก็ไร้วี่แววตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองหายไปได้ยังไง ทิโสมาลองคิดทบทวนดูมันคงจะเป็นเวรเป็นกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ครั้งที่ไปพรากลูกเป็ดน้ำมาจากแม่ของมันนั่นเอง แกถึงต้องมานั่งเสียใจภายหลังอยู่อย่างเช่นตอนนี้ จนกระทั่งบัดนี้แกก็ยังไม่รู้เลยครับว่าลูกของแกนะใครเอาไปหรือว่ามันไปไหนนะครับได้แต่รู้อย่างเดียวว่ามันหายไปเท่านั้นเองครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ